สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้วันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้เราจัดมุมเล็กๆไว้ให้ คุณพ่อนะคะได้พักผ่อนเขาอยู่คนเดียวค่ะ ก็เลยนี่จัดมุมน้ำไว้ให้รดน้ำ อันนี้ก็เป็นอ่างน้ำค่ะปลูก แว่นแก้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบัวเล็กๆ ส่วนกระถางข้างหน้าค่ะ จะให้คุณพ่อดูแลค่ะ เป็นการพักผ่อนในตัวค่ะ และอีกอันนึงที่เราอยากจะลงนะคะ นี่ อยู่ในตู้เย็นมานานค่ะ อันนี้กำลังหากระถางลงอยู่นะคะ นี่ค่ะ หอมแขกค่ะ หอมแขก ซื้อมาไว้ตั้งนานแล้ว พอมาเจอกันอีกทีนึง มาแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้คือรากนะคะ กำลังหาที่ลงอยู่ค่ะ เจอแล้วค่ะ ก็เลย จะเอาลงวันปีใหม่นี้เลย นี่คือเป้าหมายค่ะ นี่นะคะ เราก็จะปลูกเลยค่ะ จกหลุมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณยิ้มจกหลุมไว้แล้วนะคะ <laughs> จกหลุมหอมแขกค่ะ นี่เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวก็จะรดน้ำนะคะ ความน่ารักของหอมแขกค่ะ แล้วก็รดน้ำค่ะ น้ำก็ได้จากถังนี่แหละค่ะ ที่เตรียมไว้ให้คุณพ่อดูแลค่ะ คุณแพ่ <laughs> คุณพ่อวัยแปดสิบสามค่ะ ปีนี้ ปีนี้ก็เป็นแปดสิบสี่แล้วค่ะ นี่ กลับมาก็จะเจอ ส่วนนี่ปลูกตอนส่งท้ายปีค่ะ ตอนแรกเขาอยู่กระถางเดียวกันค่ะ สับปะรด สับปะรดสี ก็เลยแยกออกเป็นสามกระถางค่ะ เขาอยู่อัดกันแน่น เลยแยกออกมาค่ะ ตัวนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ ออมเงินหรือถุงเงิน จำไม่ได้แล้วค่ะ เอาลงใหม่ค่ะ เขา ขึ้นโคนค่ะ ก็เลยหักเอายอดที่ติดรากนิดหน่อยมาลงค่ะ เอาไว้ให้คุณพ่อดูแลค่ะ อันนี้ดาวกระจายค่ะ เพิ่ง เพิ่งเอามาลงกับเจ้าหมาน้อยค่ะ นี่ค่ะ เอามาจากตรงนี้ เพราะว่าเขาเริ่มแก่แล้ว ก็เลยเด็ดลูกมา ปลูกใหม่ค่ะ ส่วนนี้ก็แว่นแก้วเหมือนเดิมนะคะ อาหารโปรดของเราเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแว่นแก้วเขามีรากที่อร่อยมาก ราก หรือไหลนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นไหลสีขาวๆนะคะทุกคน อร่อยมาก เนี่ยจะมีรากสีขาว เนี่ยค่ะ เนี่ยจะเป็นไหลสีขาว กินกับน้ำสลัดอร่อยมาก เดี๋ยวนะคะ จกก่อนค่ะ คุณยิ้มจกก่อนนี่ แบบนี้ค่ะ อร่อยมาก แล้วอันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าต้นอ่อนนะ ไม่ใช่ไหลนะ ไหลก็จะอยู่ข้างล่างอีกทีนึง แต่อันเนี้ยก็เกิดจากไหลนั่นแหละค่ะ เพิ่งเกิดใหม่ก็จะอ่อนๆ เดี๋ยวนะ จะให้ดูไหลที่เราบอกว่ามันอร่อยมาก เนี่ยค่ะ เนี่ย อร่อยค่ะ นี่นี่ เนี่ยคือไหลมัน นี่เดี๋ยวดึงมาให้ ดึงมาให้ดูค่ะ ฮึบ นี่ นี่ค่ะของแซ่บเลย เขาก็จะแตกไหลไปเรื่อย วิววิว เนี่ยอร่อยมาก เอาไปล้างให้สะอาด กินกับสลัด วันนี้มือก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจกต้นไม้ไปหลายต้นค่ะ นี่ค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ ฮ่า อันนี้คือถังน้ำ เอาไว้ดูแลเขา เผื่อพ่อไม่มีแรงไปตัก หรือว่าฉีดน้ำนะคะ ลากสายยางก็หนักแล้วค่ะ อันนี้ก็ฟื้นฟูใหม่ค่ะ ยุบยุบโผล่ๆอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ก็จัดที่ให้ใหม่ แฮ่วันนี้เอาความสุขเล็กๆมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ คุณยิ้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ